ค่ะ
มา
กลับมากับแฉนะคะ วันนี้อย่างที่มดดำบอกไปค่ะ
ครับผม
วันนี้หลาย ๆ คนก็มามีการพูดถึงเรื่องราวของสมุนไพรเยอะมาก
อ่า
บางคนก็มีการแชร์ข้อความกันเยอะมากว่าฟ้าทลายโจรจะสามารถที่จะรักษาหรือว่าป้องกันโควิด -19 ได้วันนี้จะมาคุยกันเลยนะคะซึ่งเชื่อว่าตอนนี้หลายคนกักตัวอยู่บ้านกันวันนี้ค่ะ
ครับ ถูกต้อง
เรามีการพูดคุยกันเรื่องนี้นะคะ มาฟังเรื่องนี้ดีกว่า เพราะว่าเชื่อว่าสมุนไพรอ่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบฟ้าทลายโจรเชื่อว่าหลาย ๆ คนมีติดบ้านไว้
กระชายขาวอย่างนี้
กระชายขาวพลูคาวอะไรเงี้ยมีติดบ้านกันไว้สมุนไพรไทยมาสามารถสร้างภูมิต้านทานได้จริงหรือไม่
ครับ ฮะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมาคุยกับเภสัชกรดรอนันต์ชัยอัศวะเมคินนะคะ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์แผนไทย คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ และคุณอ้ำอธิชาติด้วยวันนี้จะคุยกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์สวัสดีน้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องอ้ำด้วยนะฮะ
ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ
อืม
ต้องถาม อาจารย์ก่อน
ครับ
อาจารย์หลาย ๆ คนแบบแชร์กันเยอะมากเรื่องราวของสมุนไพรไทยนะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยฟ้าทลายโจร
อืม
มันสามารถที่จะเหมือนป้องกันโควิด -19 หรือรักษาโควิด -19 ได้ไหมคะ
คือต้องเริ่มอย่างนี้ครับว่าเรามีสมุนไพรไทยหลายตัวมาก
อืม
ครับ
ที่มีฤทธิ์
อืม
นะครับในการยับยั้งไวรัส
ค่ะ
และแนวเรามองที่ว่าฤทธิ์ทางการรักษานั้นนะครับฤทธิ์นะมันสามารถรักษาได้จริงหรือเปล่า
อือฮึ
อืม
มันมีฤทธิ์อยู่จริงครับไม่ใช่ว่าไม่มีฤทธิ์นะแล้วมันมีฤทธิ์สำหรับหลายๆไวรัสด้วย
อ่าฮะ
อืม
แปลว่าจริงๆสมุนไพรไทยที่มีสารสำคัญหลายๆตัวที่อยู่ในนั้นเนี่ยแต่ละตัวก็สามารถที่จะออกฤทธิ์แบบนั้นได้
ครับ
แต่ต้องมานั่งดูต่อครับว่างานวิจัยที่เอาเข้ามารักษาโรคสักโรคหนึ่งเนี้ยไม่ใช่แค่ฤทธิ์ทางการรักษาอย่างเดียว
อือ
ค่ะ
มันจะต้องเอามาพิสูจน์ในแง่ของการทำคลินิกในการทำวิจัยด้วยว่า
ฮึ ครับ
ในโรคนั้นๆเนี่ยเราสามารถใช้ยานั้นด้วยปริมาณเท่าไหร่ขนาดยาเท่าไหร่เป็นระยะเวลานานเท่าไหร่เพื่อจะใช้รักษาโรคนั้นๆได้
อือฮึ
อืม
ก็แปลว่า
อืม
ค่ะ
จริงๆเนี่ยมีข้อมูลอยู่พอสมควรนะครับไม่ใช่ว่าไม่มี
ครับ
อืม
แต่จะถึงขนาดที่ว่าจะใช้ในการรักษาได้เลยเนี่ยในโรคต่างๆเนี่ยอาจจะมีความยากลำบากนิดหนึ่งนะครับ
อืม
อ่าฮะ
มีโอกาสที่เป็นไปได้
ครับ
ผมไม่รู้ผมดับฝันทุกคนหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำเดินการในแง่ของการวิจัยอยู่เนี่ยเราต้องใช้เวลาพอสมควรในการยืนยันผลเหล่านั้น
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แต่ที่บอกว่าสารสกัดจากฟ้าทลายโจร
อ่าฮะ
ตัวนี้ต้องเป็นสารสกัดหรืออยู่บ้านต้มฟ้าทลายโจรทานได้
จริงๆจริงๆก็มีทั้งสองแบบนะครับจริงๆถ้าเราเชื่อในเรื่องของตัวครูดดักเราบอกแล้วว่าเอามาบดใช่ไหมครับแล้วเอาไปต้ม
ครับ
อืม
อะไรก็ตามเนี้ยหรือเอามากินแบบที่เป็นผงเลยก็ได้นะ
อือ
ค่ะ
เป็นผงเป็นเอาใบมาบดเลยเนี่ยหรือเอามาสกัดเป็นสารที่เราเรียกว่าแอนโดกราฟไล
ฮึ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นสารที่ออกมาจากตัวที่เป็นใบนั่นแหละ อันนี้สามารถใช้ในการลดไข้ได้จริงเนาะ
อืม
มาลดเรื่องของอาการไข้ เจ็บคอหรือมีการปรับภูมิคุ้มกันได้จริงแต่คำถามคือมันสามารถเข้าไป แล้วลดปริมาณไวรัสในร่างกายคนที่เป็นโรคโควิดได้ในภาวะไหนภาวะ
อือฮึ
อืม
ตั้งแต่เรื่องของโรคอาการปานกลางหรืออาการรุนแรงเลยซึ่งอันนี้จะต้องมีการผ่านเรื่องของกระบวนการในการวิจัยทางคลินิกซึ่งตอนนี้กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็ได้ดำเนินการในงานวิจัยนั้น
ครับ
นะมันหยุดไปสักพักหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโควิดบ้านเราเนี่ยเคสน้อยลงเรื่อยๆแต่
อือฮึ อืม อะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็มีโอกาสมากขึ้นในการที่จะทำวิจัยเพื่อตอบโจทย์นี้ว่าจริงๆสิ่งที่เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์แบบนั้นเนี่ยมันใช้รักษาได้จริงไหม
ครับ อะฮะ
ค่ะ
นะมันเป็น step step ไปนะครับ
ครับผมนะฮะนอกจากฟ้าทะลายโจรแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ยังมีพลูคาวด้วยอาจารย์ เขาบอก
คล้ายๆกัน
อะฮะ
นะครับพลูคาวเนี่ยมันมีสารสำคัญก็คือเรื่องของน้ำมันหอมระเหย
ครับ
รวมถึงไบโอฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารสำคัญที่อยู่ในสมุนไพรนั้นๆ
อะฮะ
คำถามคือ สารตัวไหน หรือเป็นต้องเป็นสารรวมๆกัน
เออหรือว่าต้องทานฟ้าทะลายโจรด้วยพลูคาวด้วย
แล้วต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ นั่นแหละครับจะต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ที่จะใช้ในการรักษาซึ่งเวลาที่เรารักษาในเชิงของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเราต้องบอกว่าเราใช้ขนาดยาเท่าไหร่กินกี่เม็ด
อะฮะ ครับ อือฮึ
อย่างฟาวิพิราเวียเนี่ย5เม็ดหรือ7เม็ดหรือ 9เม็ด
อา อะฮะ อะฮะ
ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีการศึกษาในขนาดยาเหล่านั้นไหมสำหรับโรคนั้นๆ
อืม โอเค
เช่นเดียวกันกับสมุนไพรครับ
อืม
ครับ
อย่างบอกสมมติว่าปลูกหลังบ้านตัวเอง
ครับ อือฮึ
หรือไปซื้อมาจากแหล่งต่างๆ
อา
ค่ะ
หรือเป็นเม็ดมาแล้วแล้วก็มาสกัดเป็นสารออกฤทธิ์เนี่ย
ครับ
ค่ะ
คำถามคือแต่ละที่แต่ละแหล่งเนี่ยมีสารสำคัญเนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหน
อืม
อันนี้ก็ต้องมีการศึกษาเหมือนกัน
ครับ
ครับ
นะครับ
คือแปลว่าวันนี้ท่านดรกำลังบอกว่าสมุนไพรไทยเราเองก็กำลังพัฒนาอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนา
แล้วก็ ครับ
อือ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอก
ฮึ
ครับ
คือเราต้องมองว่าเรามีสารสำคัญหลายตัวที่อยู่ในสมุนไพร
ครับ
อืม
อะฮะ
ไม่เหมือนยาต่างประเทศอย่างเช่นสมมุติพูดถึงฟาวิพิราเวีย
ครับ
เป็นโมเลกุลเดี่ยวๆ
อืม
ครับ
มียาตัวเดียวเลยที่อยู่ในนั้นขนาดยาเท่านี้ต้องกินกี่เม็ด
ครับ อืม
ครับ
คำถามคือต้องย้อนกลับมาที่สมุนไพรไทยปลูกยังไง
อะฮะ อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อต้องย้อนกลับไปถึงตรงนั้นเลย
ต้องเริ่มตั้งแต่แรกเลย
อืม
มีสารสำคัญเท่าไหร่เป็น
อะฮะ
ครับ
สายพันธุ์ที่
ครับ
มีสารสำคัญเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหน
ซึ่ง
อือ
อืม
ก็ต้องดูแลตั้งแต่การคัด
ฮึ
ตั้งแต่การปลูกเลย
ปลูกสายพันธุ์เลยใช่ไหมครับ
โอเค
นะครับเริ่มต้นแบบนี้แปลว่าสมุนไพรไทยถามว่ามีแนวโน้มมีศักยภาพในการพัฒนาไปเป็นยาที่ใช้รักษา
อืม
ครับ
โควิดได้ไหมหรือป้องกันได้ไหมคำตอบคือได้
อือฮึ อืม
แต่ต้องการข้อมูลในการยืนยัน
ครับ
อะฮะ
อืม
แต่ที่เมื่อกี้คุยกันกับทางท่านดรนะครับก็บอกว่าของไทยเราเนี่ยสมุนไพรไทยเราจะมีความโดดเด่นคือจะมีความเป็นตำรับ
นะครับ ถูก
อืม
ใช่ไหมครับบางตัวคือเข้ากันยกตัวอย่างเช่น
ครับ
สมุนไพรของจีนเองก็แล้วแต่ที่ผมอ่านข่าวมาเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการใช้ตำรับยาจีน
ครับ อือฮึ
ถูก
เรียก
อือฮึ
ต้องครับ
ว่าเป็นการผสมผสานกันใช่ไหมครับ
คือหลักการรักษาทางแพทย์แผนตะวันออกกับตะวันตกเนี่ยมันมีความต่างกัน
ครับ ครับ
นะครับทางตะวันตกเนี่ยต้องออกมาเป็นยาตัวเดี่ยวๆแล้วก็ใช้รักษาต้องรู้ขนาดยาชัดเจนรู้ว่ายาตัวนี้
ครับ ครับ
เป็นโมเลกุลนี้ออกฤทธิ์ที่นี้
ครับ
แต่พอมาเป็นตำรับยาไทยหรือตำรับยาจีนเนี่ย
ครับ อือฮึ
เวลามองเนี่ยจะมองต่างกันนะครับเขามองแบบองค์รวมองค์รวมไม่
ครับ อืม
ครับ
ได้แปลว่ามั่วนะ
ครับ
ไม่มั่วนะต้องมีการศึกษาว่าสารที่มีหลายๆตัวนั้นนะมีปริมาณเท่าไหร่
ต้องมีการศึกษาวิจัย ครับ
แล้วจะเอาตัวไหนเป็นตัวหลักสำหรับการที่จะบอกว่าอันนี้สามารถที่ใช้รักษาโรคนั้นได้
อะฮะ
อืม
ต้องมานั่งคุยกันตั้งแต่ต้นทางเลยว่าสารอะไร
อืม
ครับ
สารนั้นเนี่ย vary หรือมีความแปรผันไปในแต่ละสายพันธุ์ไหม
ครับ
นะออกมาแล้วเนี่ยครับต้องควบคุมคุณภาพ
อืม
อือฮึ
ในแต่ละส่วน
อืม
อย่าลืมนะไม่ใช่สารเดียวนะเป็นสารผสมทั้งหมด
ครับ โอเค
ค่ะ
ก็ต้องเริ่มว่าสารผสมนั้นออกฤทธิ์โดยรวมๆกันแล้วนั้นน่ะสามารถใช้รักษาโรคนั้นได้ไหม
ครับ
อะฮะ
อืมค่ะ
นะครับ
ย้ำนะครับอีกนิดเดียวคือมีฤทธิ์ไม่ได้แปลว่ารักษาได้
เขา
อ
อืม
ครับ
โอืเคนะครับมี
ม
โอเค
ค่ะ
ฤทธิ์แต่มีฤทธิ์นู้นนั้นนี้ฆ่าไวรัสได้แต่พอเวลากินเข้าไปแล้วจริงๆตัวของยานั้นน่ะที่เป็นสารสำคัญในสมุนไพรไปถึงที่ตำแหน่งของไวรัสหรือเปล่า
ครับ
อื
อ๋อ
มโอ
อย่างนั้น
โอเค
เค
ด้วยนะครับ
นะมดดำถามว่าอะไรครับมดดำมีคำถามนะครับ
โอ้ตายแล้วดีใจ จังเลยเข้าได้ทีหนึ่ง นะฮะคำถามคือตอนนี้ บางประเทศเขาใช้ กัญชาในการรักษาแล้วถามจริงๆ
อืม
อืม
ว่าตอนนี้กัญชาเนี่ยมันเพิ่ม หรือ ยับยั้งโควิดนี่จริงไหมฮะ
โอเคครับกัญชาเนี่ยมีการศึกษาเนี่ยครับถ้าเอาแบบยืนยันจริงๆ
ครับ
จะมีอยู่ที่เดียวคือทางอิสราเอล
อะฮะ
อืม
สิ่งที่เป็นสารสำคัญในตัวกัญชาเนี่ยมีทั้ง คอนนาบินอยด์กรุ๊ปมีทั้งกลิ่นมีทั้งรสนะครับรวมกันแล้วเนี่ยกว่า350ชนิด
อือฮึ ครับ อื
อืม
ม
นะครับแต่ส่วนที่มีการศึกษาจริงๆคือแยกส่วนที่เป็นน้ำมันหอมระเหยออกมาที่เราเรียกว่าตัวกำหนดกลิ่นคือเทอร์ปีนเนี่ยเทอร์ปีน
ครับอะฮะ ครับ อะฮะ
อืม
กรุ๊ปเนี่ย
ครับ
ใส่กับ CBD
อืม
นะครับแล้วก็บอกว่าอันนี้เนี่ยให้คนไข้ได้รับยานี้
ครับ
แล้วก็บอกว่าคนไข้ดีขึ้นอาการ
อือฮึ
อืม
ของโควิดดีขึ้น
ครับ
อืม
คำถามคือกลับมาว่าใช้น้ำมันกัญชาบ้านๆเราได้ไหม
อะฮะ
เห็นไหมฮะก็ต้องมานั่งมองต่อว่าไอ้สิ่งที่เป็นน้ำมันกัญชาบ้านเราเนี่ยมีส่วนประกอบหรือส่วนผสมอะไรอยู่บ้างต้องมา
อืม
อืม
นั่งดูอีกว่า
ครับ
มันมีกลุ่มที่เป็นสารเทอร์ปีนที่เขาใช้กันตรงนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนอีก
อืม ครับ อือฮึ
ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็มีสารเทอร์ปีนที่ทำกำหนดกลิ่นเนี่ยไม่รู้คุณเชาเชาเคยสูบกัญชาหรือเปล่า
<chuckles> ทำไมครับ
ไม่นะไม่เนาะ
น่าจะไม่เคยหยุดเอ้ยไม่เคยสูบ
แล้ว แล้วประเด็นคือหันไปทางนู้นด้วยอะ
ไม่เคยหยุดหรือเปล่าอ๋อ
มองตาแหวว
หันไป
แม้จะ
เลย
ทางนู้นเลยอะ
ถามคุณดาด้าก็เกรงใจไง
ไม่เคยหยุดสูบ
ครับผม
ว่าสูบหรือเปล่าแต่ถ้าลองสูบ กลิ่นจะไม่เหมือนกันเลยครับทั้งสายพันธุ์ซึ่ง
อะฮะ ครับ
อา
ตัวของกลิ่นเนี้ยก็คือตัวเทอร์ปีนเนี้ย
อือฮึ
จะมีความแตกต่างกันในแต่ละสายพันธุ์เลย
ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นต้อง
นะครับ
อืม
อาศัย detail รายละเอียด
ถูกต้อง
เล็กๆน้อยๆเยอะแยะมากมาย
คือผมไม่อยากดับฝันคนไทยแต่ถามว่าสมุนไพรไทยมีศักยภาพ
อะฮะ
ในการต่อยอดต่อไปในการรักษาใช่หรือไม่คำตอบคือใช่
โอเค
แต่เราเองเนี่ยต้องศึกษาวิจัยอย่างเป็นระบบ
ไม่ต้องกลับมาแล้ว
อะฮะ
แล้วก็ต่อเนื่องเพียงพอสำหรับการได้มาซึ่งข้อมูลเนี้ยเพื่อยืนยันในการรักษาต่อไป
อือฮึ ครับ
อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะ
ครับ
ค่ะ
บอกว่าน่าจะมีส่วนที่มันน่าจะใช้ได้เห็นผล
ครับ
นะครับ
คุณแม่มีคำถามไหมครับคุณแม่
อืม
คุณแม่ครับ
คุณแม่อยากพูดอะไรมดดำ
ไม่ได้ยินคุณแม่
ได้ยินไหม
เห็นก็ไม่เป็นไรอะไม่ได้ยินแล้วขอให้คุณคุยกันไปก่อนเลยเราไม่ได้ยินแล้ว
เอาเหรอ
อะฮะ
สัญญาณอาจจะติดขัดเดี๋ยวลองเช็คสัญญาณกันอีกทีนึง
อ่ะสัมภาษณ์ไปได้เลย ค่ะคุณ ไม่ได้ยิน
อะฮะ
ทีนี้อาจารย์เดี๋ยว
แล้วค่ะ
ครับ
ย้อนกลับมาสักนิดนึงเพราะมันมีคนข่าวที่แชร์มาบอกว่า
ครับ
อือฮึ
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เขารักษาโควิดโดยการกินสมุนไพรไทยๆเนี่ยแหละอย่างฟ้าทะลายโจรอะไรแบบนี้เขารักษาภายใน16วันเนี่ยอาการเขาดีขึ้น
อ้อ ครับ แล้วก็ไม่หรือว่าต้มน้ำ
แล้วก็แบบต้มน้ำใส่หอมใส่
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูแล้วใส่หอมใส่แบบข่าตะไคร้อะไรเข้าไปแล้วก็สูดดมเข้าไปทำให้แบบว่าเหมือนแบบ
อือฮึ
อาการดีขึ้น
หายใจได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับ
อันนี้มันมีส่วนช่วยไหมคะ
โอเคถามว่ามีส่วนช่วยไหมผมคงต้องตอบว่ามีส่วนช่วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการที่เราบำรุงภูมิของตัวเองเนี่ยให้ดีก่อนตั้งแต่แรก อันเคสนี้อาจจะฟุกก็ได้
อะฮะ
นะครับเพราะเนื่องจากภูมิคุ้มกันที่อยู่ในร่างกายของเด็กคนนี้
ของน้องเขานะ
ของน้องคนนี้
ครับ
เขามีภูมิที่ดีอยู่แล้วใน
อืม
ครับ
ค่ะ
การที่จะต้านตัวของโควิดได้เขามีอาการเล็กน้อยแล้วพอได้รับเสริมไปด้วยของสมุนไพรซึ่งก็
อะฮะ
อืม
บรรเทาอาการต้องใช้คำนี้
อืม
อือฮึ
บรรเทาอาการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโควิด
ครับ
แต่ต้องบอกก่อนในข่าวเขาไม่ได้ทานแค่สมุนไพรไทย
นะครับ
ครับ
อย่างเดียวเขา
ถูก
อะฮะ
ก็ทานแบบวิตามินบีรวม
ต้อง
ถูกต้องวิตามินซีด้วย
วิตามินซีอะไรควบคู่กันไปด้วย
ก็มีการต้มแล้วก็ดมกลิ่นเข้าไป
ถูก
ใช่
ด้วย
ต้อง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
มีหลายชนิดมากคำถามคือไม่รู้เกิดจากอะไร
นะครับผม
อาจารย์ครับผมถามนิดหนึ่งว่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าภูมิต้านทานเราดีเป็นไปได้ไหมว่าบางทีเราอาจจะแบบไปเจอเชื้อโควิดมาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวแล้วมันอาจจะขับออกไปได้โดยที่
อะฮะ
โอเคตอนนี้คงต้องอธิบายอย่างนี้ว่าทำไมโควิดที่เข้ามาติดคนทุกคนแล้วไม่เกิดอาการ
เราไม่ติดก็ได้
ครับ
ที่มีอาการหนักต้องเข้า ICU ทุกราย
อือฮึ อะฮะ
คงต้องอธิบายว่า แต่ละคนเนี่ยมีระดับภูมิคุ้มกันมีความต่างกัน
ครับ
นะครับซึ่งขึ้นอยู่กับตั้งแต่อายุเลยนะแต่ละคน
อือฮึ
อืม
ที่มีความต่างกันเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าเขาเนี่ยมีภูมิเดิมเนี่ยดีแค่ไหนรู้จักไวรัสสามารถที่จะ
อือฮึ โอเค
detect มันได้แล้วก็สามารถที่จะเคลียร์มันไปได้ออกจากร่างกายเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่แต่ละบุคคลด้วย
อืม
ถูกต้องถ้าเคลียร์ไม่ได้
อะฮะ
ร่างกายจะกระตุ้น
อืม
ระบบที่เป็น ระบบที่ทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย
ครับ
อืม
อืม
คนที่ติดโควิดไม่ได้ตายเพราะตัวไวรัสแต่ตายเพราะภูมิตัวเองที่มันมี
ครับ อืม
อ
ความวิกืฤตวิปริตขึ้น
ม
ไปสู้กับมันไม่ได้ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย
มา มันสู้กับมันไม่ได้ก็เลยสามารถที่จะแบบเราจะทำยังไงดีก็ต้องผลิตสารสื่อที่เป็นสารสื่ออักเสบเนี้ย
ครับ
ครับ
เพื่อฆ่ามันคราวนี้ฆ่ามันด้วยฆ่าเราด้วย
อา
อ
ทำให้อวัยื
อ๋อ
ม
วะที่เราเป็นอยู่เนี้ย
อือฮึ
ล้มเหลวไปได้ก็เลยเกิด
อืม
อืม
การตายในที่สุด
โอเค
ค่ะ แล้วในอนาคตนะคะอาจารย์มันจะมีสามารถมีการวิจัยอะไรเพิ่มมากขึ้นไหมเพราะว่าหลายๆที่เนี่ยเขาก็เริ่มหันมามองฟ้าทะลายโจรแล้วว่าจะสามารถที่จะรักษาในอาการเบื้องต้นของโควิด
นะครับ อะฮะ
-19 ได้
ครับ ก็อย่างที่บอกคือถ้าสมมุติเราเอามาบำรุงหรือเอามาเริ่มต้นว่ามาป้องกันการติด
ครับ ดูแลป้องกัน
ครับ
ผมว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสียเพราะ
อืม
อือฮึ
เนื่องจากฟ้าทะลายโจรเองก็ไม่ได้มีฤทธิ์นั้นฤทธิ์เดียวในการที่เราอยากจะเอามาป้องกันโควิด
อะฮะ ครับ
ครับ
แต่มันสามารถออกหลายๆฤทธิ์ได้
อา
พอออกหลายฤทธิ์ได้มันก็ส่งผล
อืม
ถูกไหมครับต่อร่างกายของคนที่กินเข้าไปด้วย
อะฮะ
อันนี้คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าฟ้าทะลายโจรกลับมาจริงเพราะตอนนี้มีคนไข้โควิดมากขึ้น
ครับ
อืม
เราก็มีโอกาสในการที่จะทดลอง
อะฮะ
มีการศึกษาทางคลินิกมากขึ้น
ครับ
อือฮึ
อืม
ตอนแรกบอกว่าเราจะเอามาใช้พอนั้นโควิดลด
อืม ครับ
ซึ่งก็เป็นดีนะเราไม่อยากให้โควิดมันเยอะหรอก
อะฮะ
อืม
พอตอนนี้เคสมันกลับขึ้นมาเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราทำวิจัยอีกรอบหนึ่ง
โอเค
อืม
เพื่อจะได้ตอบโจทย์ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เป็นฟ้าทลายโจรที่เป็นความหวังของประเทศไทยรวมถึงกระชายด้วยเนี่ย
ครับ
อืม
มันเป็นความหวังจริงหรือเปล่า
อืม
นะครับ
อืมครับผม
สรุปกระชายก็
ก็มีครับก็มีความหวังครับ
กระชายขาว ก็มีความหวังเพราะ
มีความหวัง
นะครับ
ฉะนั้นแล้วก็คือถือว่าเป็น3สมุนไพรไทยที่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการ
อืม
วิจัยเพิ่มเติม
วิจัยอยู่นะครับผมนะฮะแต่ก็ยังมีความหวังนะฮะ
อืม ค่ะ
มีความหวังครับ
นะครับอาจารย์บอกแล้วนะครับผมตรงนี้
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นมันก็มีการต่อยอดหรือพัฒนากันต่อไปด้วยแบบนี้วัน
นะฮะ อือฮึ ครับ
ครับ
นี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับอาจารย์
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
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 ขอบคุณครับ
ส่วนคุณอ้ำอธิชาติเดี๋ยวยังอยู่กับ
นะฮะ
ครับ
เราอยู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยต่อเพราะว่า
ครับ
เชิญอาจารย์นะครับ
ล่าสุดเคยสัมภาษณ์เดี๋ยวเชิญอาจารย์นี่ก่อนเลยค่ะ
อาเชิญอาจารย์ก่อน